ยินดีต้อนรับสู่ Red Revolution วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งในอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทรงพลังที่สุดของประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบหก นั่นคือรถถังหลัก Oplot-M ซึ่งเป็นกำลังรบที่สำคัญในแผนการปรับปรุงกองทัพบกไทยให้ทันสมัย ด้วยการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจากประเทศยูเครน และการอัปเกรดใหม่ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบหก รถถังรุ่นนี้กลายเป็นหนึ่งในหัวใจสำคัญของยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงของไทย โครงการจัดหารถถัง Oplot-M เริ่มต้นจากข้อตกลงระหว่างประเทศไทยกับยูเครนในปี สองพันสิบเอ็ด โดยมีเป้าหมายเพื่อทดแทนรถถังรุ่นเก่าอย่าง เอ็ม สี่สิบแปด และ เอ็ม หกสิบ Patton รวมถึงเป็นกำลังเสริมให้กับรถถัง วี ที สี่ จากจีนแม้จะมีความล่าช้าในการส่งมอบจากความไม่มั่นคงทางการเมืองของยูเครน แต่ภายในปี สองพันยี่สิบ รถถังทั้ง สี่สิบเก้า คันก็ถูกส่งมอบครบถ้วน และในปี สองพันยี่สิบหก กองทัพบกไทยเริ่มโครงการปรับปรุงครั้งใหญ่เพื่อเสริมเทคโนโลยีการเชื่อมต่อในสนามรบและยืดอายุการใช้งานของรถถังรุ่นนี้ การออกแบบของ Oplot-M ในปี สองพันยี่สิบหก ยังคงความน่าเกรงขามไว้เช่นเดิม พร้อมการเสริมเกราะป้องกันขั้นสูง รวมถึงการติดตั้งเกราะปฏิกิริยาดูเพล็ตรุ่นปรับปรุงที่สามารถต้านทานการโจมตีจากกระสุนเจาะเกราะและหัวรบคู่ได้ ระบบเกราะแบบโมดูลาร์ยังช่วยให้สามารถถอดเปลี่ยนได้ง่ายในสนามรบ เพิ่มความพร้อมใช้งานนอกจากนี้ยังมีการทดสอบระบบป้องกันเชิงรุกในบางคันเพื่อเสริมการป้องกันจากขีปนาวุธนำวิถี อาวุธหลักของ Oplot-M คือปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ที่สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะ ฮีท เอช อี เอฟ อาร์ เอ จี และจรวดนำวิถีคอมบัตจากยูเครนในปี สองพันยี่สิบหก ระบบควบคุมการยิงได้รับการอัปเกรดด้วยเทคโนโลยีล่าสุด ทั้งระบบควบคุมการยิงดิจิทัล กล้องตรวจจับความร้อนเครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์ และระบบกันสั่นที่แม่นยำทำให้สามารถยิงเป้าหมายได้แม้ในขณะเคลื่อนที่ระบบโหลดอัตโนมัติที่เป็นจุดเด่นยังได้รับการปรับปรุงให้ทำงานรวดเร็วและเสถียรมากขึ้น Oplot-M รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ดีเซล หก ที ดี สอง อี กำลัง หนึ่งพันสองร้อย แรงม้าที่ได้รับการปรับปรุงให้ประหยัดน้ำมันและลดภาระการซ่อมบำรุง มีความเร็วสูงสุดประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง และระยะปฏิบัติการประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตร ระบบกันสะเทือนและระบบส่งกำลังที่ได้รับการปรับแต่งช่วยให้ขับขี่ได้อย่างราบรื่นเพิ่มความทนทานของพลประจำรถในภารกิจระยะยาว รถถังรุ่นนี้มีพลประจำรถสามนายได้แก่ผู้บังคับการพลยิงและพลขับภายในได้รับการปรับปรุงให้เหมาะสมกับการใช้งานมากขึ้น ทั้งแผงควบคุมแบบสัมผัสระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติและระบบป้องกัน เอ็น บี ซี รุ่นใหม่เพื่อความอยู่รอดในสนามรบ ระบบสื่อสารภายในยังถูกพัฒนาให้สามารถเชื่อมต่อกับเครือข่ายการควบคุมและบัญชาการได้แบบเรียลไทม์ ยุทธศาสตร์ด้านการป้องกันของไทยให้ความสำคัญกับความคล่องตัว การตอบสนองอย่างรวดเร็ว และการทำงานร่วมกันกับพันธมิตร รถถัง Oplot-M ทำหน้าที่เสริมกำลังให้กับ วี ที สี่ และโครงการปรับปรุงรถถังภายในประเทศอย่าง เอ็ม ซี หนึ่ง เอ สาม แม้ว่า วี ที สี่ จะเป็นกำลังหลักแต่ Oplot-M ก็มีบทบาทสำคัญด้วยเทคโนโลยีเฉพาะจากยูเครน ระบบป้องกันที่แข็งแกร่งและอานุภาพการยิงที่ทรงพลังการอัปเกรดในปี สองพันยี่สิบหก ช่วยให้สามารถทำภารกิจทั้งแนวหน้าและแนวสนับสนุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในช่วงแรกขององค์การใช้งาน Oplot-M พบกับปัญหาเรื่องการซ่อมบำรุงและการฝึกอบรม แต่ในปี สองพันยี่สิบหก ประเทศไทยได้จัดตั้งโครงสร้างสนับสนุนที่แข็งแกร่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการร่วมมือกับบริษัทด้านอาวุธของยูเครน การจัดตั้งศูนย์ซ่อมบำรุงภายในประเทศ และการจัดหาเครื่องจำลองการฝึก ทำให้กำลังพลมีความพร้อมใช้งานมากขึ้นและลดการพึ่งพาช่างเทคนิคจากต่างประเทศ แม้จะมีจุดแข็งหลายด้านแต่ Oplot-M ก็ยังเผชิญกับการแข่งขันจากรถถังรุ่นอื่นในภูมิภาค เช่นปัญหาเรื่องโลจิสติกการพึ่งพาชิ้นส่วนนำเข้าและน้ำหนักที่มากกว่า ห้าสิบเอ็ด ตันอย่างไรก็ตามการอัปเกรดอย่างต่อเนื่องและการผสานกับระบบภายในประเทศแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของไทยในการใช้ศักยภาพของรถถังนี้อย่างเต็มที่ อนาคตอาจรวมถึงระบบขับเคลื่อนไฮบริด การเชื่อมต่อกับโดรนและระบบเล็งเป้าหมายด้วย เอ ไอ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รถถังหลักอย่าง Leopard สอง อาร์ ไอ ของอินโดนีเซีย พี ที เก้าสิบเอ็ม ของมาเลเซีย และ Leopard สอง เอส จี ของสิงคโปร์ล้วนมีบทบาทสำคัญแต่ Oplot-M รุ่นปี สองพันยี่สิบหก โดดเด่นด้วยการผสมผสานเทคโนโลยีตะวันออกและตะวันตก ความแข็งแกร่งความยืดหยุ่น และความสามารถในการยิงขีปนาวุธผ่านปืนหลัก ช่วยให้ประเทศไทยมีความได้เปรียบในยุทธวิธีแบบผสมผสาน Oplot-M เป็นมากกว่าเพียงยุทโธปกรณ์ทางทหาร สำหรับประเทศไทยมันคือสัญลักษณ์ขององค์การสร้างพันธมิตรหลากหลาย ความพึ่งพาตนเองและวิสัยทัศน์ด้านเทคโนโลยี การแสดงในงานสวนสนามและการฝึกร่วมทำให้ประชาชนไทยภาคภูมิใจในรถถังรุ่นนี้ การประจำการในพื้นที่ยุทธศาสตร์ เช่นพรมแดนและฐานทัพยิ่งตอกย้ำถึงความสำคัญในระบบป้องกันของประเทศ รถถัง Oplot-M รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คือการผสมผสานระหว่างวิศวกรรมแบบดั้งเดิมกับนวัตกรรมสมัยใหม่ กลายเป็นกำลังรบหลักของกองทัพบกไทย ผ่านการอัปเกรดอย่างต่อเนื่องอานุภาพการยิงที่ทรงพลังระบบควบคุมที่ทันสมัยและการเชื่อมต่อแบบดิจิทัลทำให้รถถังนี้ยังคงมีศักยภาพในการรบในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ไร Revolution จะติดตามความเคลื่อนไหวด้านการทหารของไทยอย่างใกล้ชิดและนำเสนอข้อมูลล่าสุดให้กับคุณต่อไป